เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่
พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวตำบลโคกตูม องค์การบริหารส่วนตำบลโคกตูม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านครับ ถึงเวลาที่พวกเราจะร่วมกันกำหนดอนาคตของตำบล ด้วยการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตูม และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตูม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่าน องค์การบริหารส่วนตำบลโคกตูม ขอเชิญชวนผู้ที่มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีรายชื่ออยู่ในบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายกับบ้านเกิดของเรา หยิบบัตรประชาชน และไปยังหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านของท่าน หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่าน คือพลังสำคัญที่จะทำให้ตำบลโคกตูมของเราก้าวไปต่อ ไม่ว่าท่านจะเลือกใคร ขอเพียงใช้สิทธิ์อย่างถูกต้อง เพราะอนาคตที่ดีเริ่มต้นจากเสียงทุกเสียงของประชาชนทุกคน อย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตูม และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตูม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เรามาร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตโคกตูมของเรา
มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา